นี่ครับวันนี้จะพาชม เครื่อง สูบน้ำแรงดัน แบบหนึ่งใบพัดนะครับ หกจุดห้า แรงนะครับผม แล้วก็ดอกกล้วยจะใช้น้ำมันประมาณนี้นะครับ ขวด นี่ครับใช้ประมาณนี้ต่อรดน้ำต่อหนึ่งรอบนะครับผม หรือ จะดัดแปลงใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ก๊าซประหยัด หรือว่าซื้อสำเร็จดีครับผม สำเร็จรูปก็มีขายแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แบบ คาบู ก๊าซ โดยตรงนะครับ แต่ผมก็ว่าจะลองคิด ทำแบบนี้ดู ดัดแปลงตัวนี้ดูว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล กำลังคิดอยู่สองจิตสองใจนะครับผม แล้วก็น้ำมันแต่ละรอบแต่ละครั้งดอกกล้วยก็ใช้แค่นี้นะครับผมสำหรับ สูบน้ำรดสวนหญ้าให้วัวครับผมแต่ละรอบครับ หนึ่งขวด ขวดนี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะครับผม นี่ครับผม ใช้ประมาณนี้นะครับผมต่อหนึ่งรอบ ครึ่งครึ่งลิตรนะครับผมประมาณนี้แหละ แต่น้ำมันตอนนี้ก็ราคาแพงพอสมควรนะครับผม แต่ถ้าดัดแปลงมาใช้ก๊าซ หุงต้มเป็นเชื้อเพลิงก็น่าจะประหยัด ลงมาอีกหน่อย นะครับผม ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามฝากแนะนำด้วยครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ดอกกล้วยทำคลิปต่อๆไปทดลอง ปรับปรุงการเกษตร และให้ประหยัดต้นทุนที่สุดนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง ท่านที่กำลังคิดทำเกษตรอยู่ ฝากกดไลค์กด กดไลค์กดแชร์ครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำมาครับว่าจะให้ดอกกล้วยทำแบบไหนดัดแปลงแบบไหนนะครับผมขอบคุณครับ นะครับปั๊ม หกจุดห้า แรง ปั๊มเบนซินนะครับผม ปั๊มแรงดันหนึ่งใบพัด ผ่านสปริงเกอร์ สองนิ้วสองตัวพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับ สปริงเกอร์สองนิ้ว นะครับผม ยิงน้ำก็ได้ไกลพอสมควรนะครับที่ประมาณ สิบแปดเมตรถึงยี่สิบเมตรได้นะครับผมแต่ละตัวครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงต่อรอบต่อครั้งประมาณครึ่งลิตรนะครับผม น้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้แล้วแต่ ท่านไหนสะดวกแบบไหนนะครับ ดอกกล้วยก็จะใช้ ปั๊มเบนซินครับ หกจุดห้า แรง แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดจะดัดแปลงตัวนี้อยู่นะครับผม ให้ใช้ก๊าซอยู่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนนะครับกำลังทดลอง ครับผม ก็ใช้ยิงวิกันสองนิ้วนะครับ สองตัวพร้อมกันนะครับ จะใช้น้ำมันครั้งละครึ่งลิตรนะครับต่อครั้งต่อรอบรดหญ้า ให้วัวนะครับ ปั๊มแรงดัน หกจุดห้าหนึ่ง ใบพัดนะครับผม นี่นะครับผมสวนหญ้าหวานของดอกกล้วยนะครับกำลังเริ่มทำเริ่มขยายเริ่มเพาะพันธุ์ขยายไปเรื่อยๆครับผม เพราะ ทุนก็น้อยไม่มีเยอะนะครับ ปลูกไปด้วยขยายไปด้วยครับทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับผม ฝั่งนู้นวิกันตัวนู้นที่ที่ขาวๆอยู่นู่นนะครับผม ก็จะ ลงเพาะปลูก หญ้า กินนี่สีชมพูไว้นะครับผม ทางนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับผม นี่นะครับโซนนี้ก็ลง หญ้ากินนี่สี ม่วงไว้นะครับผมกำลังเกิดนะครับขุดหลุมแบบหยอดหลุมเอานะครับผม เพราะจะ ก็ไม่มีตังค์เช่นกันครับที่จะ มาปรับปรุงดินหรือว่าใช้รถไถมาไถ เพื่อกำจัดวัชพืชนะครับดอกกล้วยก็ปลูกไปเลยนะครับผม นี่ครับจะหยอดลงเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะครับผมโอ้ยเปียกเปียกไกลไกลมากน้ำโอ้ยมาไกลมาแรงมาก ครับ นี่นะครับจะหยอดเป็นหลุมหลุมอย่างนี้นะครับผมนี่กำลังงอกครับผมครับ เพราะว่าถ้าหยอดเป็นหลุมแบบนี้มันก็จะสะดวกในการเก็บเกี่ยวหรือให้ปุ๋ยนะครับผม กำลังงอกอยู่นะครับผมเนี่ย เล็กๆอยู่ นี่ครับ ห่างก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับหลุมต่อหลุมนะครับที่ดอกกล้วยทำครับมีหญ้ากินนี่สีม่วง กำลังงอกอยู่ครับ เล็กๆอยู่ครับผม ถ้าคลิปนี้ คิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แนะนำดอกกล้วยมานะครับผมเพราะดอกกล้วยก็มือใหม่เช่นกันไม่เคยทำ เกษตรแบบนี้เคยขับแต่รถบรรทุกนะครับผม ก็มาทดลองทำครับผม นี่ครับ ปั๊ม หกจุดห้า แรง ยิงวิกันสองนิ้วพร้อมกันเลยนะครับผม ก็คิดว่าเหมาะสมกับพื้นที่ที่มีอยู่นะครับกำลัง ทุนทรัพย์ก็ไม่มากเกินไปและระบบนี้ไม่จุกจิก เหมือนระบบอื่นนะครับ เราใช้บิ๊กกันยิงครับ ระบบอื่นนี้จุกจิกเดินสายเดินท่อ ยุ่งยากนะครับ แต่แบบนี้เราทำแค่สองตัวก็พอแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดอกกล้วยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากคอมเมนต์มาแนะนำ การทำเกษตรทำระบบน้ำทำแบบไหนนะครับผม ขอบคุณครับ อีกมุมหนึ่งของ สวน ดอกกล้วยที่กำลังจะลดหญ้าให้วัวนะครับผมที่ปลูกหญ้าครับผม มุมมองระยะไกลนะครับผม บิ๊กกันสองนิ้วปั๊มแรงดัน หกจุดห้า แรงนะครับ อยู่บ้านนอกยังไม่มีไฟฟ้านะครับใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมพลังงานจากฟ้าครับ